ท่านผู้ชมกำลังชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่นะฮะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนขอให้เป็นหน้าที่ของเรานะฮะท่านทนายธนวินนะฮะ ก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยนะ
ได้ครับที่เบอร์นะครับ 0817159551 0817159552 และ 0817159553 ครับ
ค่ะหลายช่องทางที่เราจะได้ช่วยเหลือกันนะฮะอย่างกรณีนี้นะฮะก็มีท่านผู้ชมที่ปรึกษาเข้ามาที่รายการของเรานะฮะบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะแถวบริเวณสายไหม 10 เขตสายไหมกรุงเทพนะฮะเป็นลักษณะของรถนะฮะที่มาชนรถของเขาอะนะฮะแล้วก็ภายหลังทราบว่าโอ้โหรถนี้เป็นรถคนร้ายด้วยนะฮะแต่ว่าในปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากรถคันนั้นมาชนรถของผู้เสียหายนี่แหละค่ะใครรับผิดชอบนะฮะเราก็เลยเชิญนะในส่วนของน้องที่ร้องเรียนมาพูดคุยในรายการนะฮะสายมือดิฉันท่านแรกก็คือตัวน้องพลอยเจ้าของรถค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะมาพร้อมกับน้องบอสแฟนกันนะฮะสวัสดีค่ะนะฮะถามน้องพลอยที่บอกว่ารถคันดังกล่าวที่มาชนเราเนี่ยเป็นรถคนร้ายเหรอ
ใช่ค่ะ
เรารู้ได้ยังไงฮะ
คือตอนนั้นหนู กำลังไปทานข้าวแล้วทีเนี้ยมีรถคันหนึ่งวิ่งพุ่งเข้ามาชนเราทางด้านซ้ายมือค่ะเบียดขึ้นไปทีเนี้ยก็เห็นมีการไล่ล่ากันอะไรอย่างเงี้ยเป็นก็เลยทราบว่าน่าจะเป็นรถของคนร้าย
อือฮึ อ๋อค่ะแล้วในส่วนเขาชนนี่เสียหายเยอะไหมคะ
ทั้งข้างเลยค่ะทางฝั่งซ้ายทั้งแถบเลยก็มีกระจกหักด้วยค่ะสีด้านข้างถลอกหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วให้ช่างมาตีราคาเขาบอกว่าโอ้โหค่าซ่อมเยอะไหมคะ
ประมาณ47,000กว่าบาทค่ะ
47,000 กว่าบาทนะฮะและหลังจากที่รถคนร้ายมาชนรถเราปุ๊บอ่ะคราวนี้เราก็ต้องไปแจ้งตำรวจเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ทางอันนี้เราได้แจ้งกับทางตำรวจไปแต่ว่าทีเนี้ย ก็ทางตำรวจแจ้งว่าต้องเคลมกับทางคนร้ายเพราะว่าเขาเป็นผู้เฉี่ยวชนเรา แต่ว่าณตอนเนี้ยก็คือยังไม่ทราบเลยว่าเราจะต้อง
อ๋อ ทำยังไง
เรียกร้องใช่
แต่เดี๋ยวก่อนคนร้ายนี่ตำรวจจับได้ใช่ไหม
ตำรวจจับได้ค่ะ
อ๋อ
คนที่เฉี่ยวชนเพราะว่า เขาอยู่แล้วเขาก็โดนจับคารถเลยค่ะ
นี่เพราะว่ารถเราใช่ไหมช่วยตำรวจจับคนร้ายได้เพราะรถเราใช่ไหมรถเราไปหยุดเขาหรือเปล่า
ไม่ค่ะหนูแค่ขับทั่วไป
<laughs> แม่จะเอาความดีความชอบให้เราหน่อยไม่ได้เลย
แต่อย่างน้อยก็ชะลอไงครับพี่
เออ
ใช่
ปุ๊
ชะลอ
ชะลอความเร็วลงเพราะว่าติดรถ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วรถเราคันเดียวไหมที่ถูกรถคนร้ายชน
ถ้าตรงบริเวณเส้นนั้นของหนูจะโดนคันแรกๆค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีคันอื่นด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่จอดทานข้าวทั่วไปอยู่ตรงบริเวณนั้นแต่ของหนูกำลังขับ
อ๋อนะคะคราวนี้ในผลเสียหายของเราที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ให้รอก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือไปประสานงานไม่ว่าทางประกันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือยังรออยู่ค่ะยังไม่ทราบเลยว่าจะต้องทำยังไงต่อ
อ๋อแล้วรถเรานี่ทำประกันขั้นไหนไว้คะชั้นไหนไว้คะ
หนูไม่มีประกันค่ะประกันเพิ่งขาด
เหรอประกันเพิ่งขาดเลยเชิญท่านทนายธนวิน
แล้ว รถคู่กรณีเราอะครับมีประกันไหม
ของเขามีประกันค่ะ
ประเภทอะไรครับ ชั้นหนึ่ง
เป็นชั้นสามค่ะ
ชั้นสาม
อ๋อคนร้ายประกันชั้น3
ใช่ ใช่ค่ะ
ของเราไม่มีสักชั้นเพราะว่าเพิ่งหมดไป
ใช่ค่ะ
หมดไปกี่วันเนี่ยกี่เดือนเนี่ย
ประมาณหลายหลายเดือนอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ารถคันนี้ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยเราใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักแต่พอดีวันนั้นเนี่ยพาลูกไปทานข้าวแล้วฝนมันตก
เหรอ
เราก็เลยขับออกไปโดยการใช้รถยนต์
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วทำประกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าในกรณีนี้นะท่านผู้ชมครับท่านทนายธนวินทางรายการประสานงานไปยังทางท่านคณานุสรณ์เที่ยงตระกูลนะฮะท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกันภัยนะหรือว่าคปภ.อยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยคณานุสรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ ONUMA สวัสดีพิธีกรร่วมแล้วก็ทางผู้เสียหายนะครับรวมถึงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะท่านคณานุสรณ์ครับกรณีเหตุร้ายนะฮะที่เกิดขึ้นกับทางน้องพลอยนะฮะรถคนร้ายมาชนเขารถคนร้ายเนี่ยมีประกันชั้น3แต่รถของน้องพลอยเนี่ย โอ้โหประกันเพิ่งขาดแล้วเมื่อก่อนทำประกันอะไรฮะก่อนขาดนี่เราทำประกัน
ชั้นหนึ่งค่ะ
โอ้โห ทำชั้นหนึ่งไว้ด้วยแต่เพิ่งขาดไปไม่กี่เดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะกรณีนี้ท่านคณานุสรณ์มีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะท่านคะ
ครับขออนุญาตอธิบายเบื้องต้นนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตบอกว่าในเรื่องของเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยนะครับซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่ามีประเภท1 2 3 4นี่อาจจะไม่ค่อยเจอกันนะครับเพราะก็มีประเภท5ประเภท5นี่คือประเภท2พัดหรือ3พัดที่เราได้ยินกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกันทุกประเภทนะครับตั้งแต่1ถึง5เนี่ยล้วนแต่มีความคุ้มครองความเสียหายต่อบุคคลภายนอกหมายความว่าเมื่อรถยนต์คันเอาประกันภัยเนี่ยนะครับไปชนบุคคลภายนอกเสียหายนะครับ
อือฮึ
ประกันภัยจะเข้ามาชดใช้ค่าเสียหายทดแทนให้ในนามของผู้เอาประกันภัย
ค่ะ
นะครับอันนี้เบื้องต้นก่อน
อือฮึ
แต่ไงก็ตามนะครับเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ทุกกรมธรรม์ทุกประเภทนะครับมีความคุ้มครองและมีข้อยกเว้นไว้ในบางประการนะครับอยู่ในกรมธรรม์ประกันภัย
ค่ะ
นะครับซึ่งกรณีนี้นะครับเท่าที่ทราบข้อมูลนะครับเป็นกรณีที่ผู้ต้องหานำรถไปใช้ในการขนยาเสพติดถูกไหมครับ
อ๋อคู่กรณีของน้องใช่ไหมคะขนยาเสพติด
นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ครับแล้วก็เฉี่ยวชนกับรถยนต์ของประชาชนนะครับทั้งจอดอยู่ข้างทางแล้วก็ขณะขับขี่อยู่แล้วก็หลบหนีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับในเงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ยมันมีการระบุข้อยกเว้นเอาไว้ในกรณีที่ มีการใช้รถยนต์ในทางผิดกฎหมายนะครับจะทำให้กรมธรรม์เนี่ยไม่คุ้มครองใดๆทั้งสิ้นเลยทั้งตัวรถยนต์นั่นเองแล้วก็ทั้งตัวของรถยนต์ของคู่กรณีทรัพย์สินของคู่กรณีทุกอย่างนะครับจะมีความคุ้มครองเนื่องจากว่า
ค่ะ
มันเป็นความเสี่ยงภัยที่เกินกว่าที่บริษัทประกันภัยจะรับประกันภัยไว้ได้นะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างกรณีทางคู่กรณีที่เขามีประกันชั้น3นะคนร้ายเนี่ยรถเขามีประกันชั้น3อะค่ะท่านคณานุสรณ์คะตรงนี้เราใช้ประโยชน์จากการทำประกันชั้น3ของรถคนร้ายได้อะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็อย่างเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าตัวรถคันที่ชนมีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจประเภท3นะครับ
อือฮึ
ซึ่งมีความคุ้มครองคนภายนอกด้วยแต่เนื่องจากว่าเป็นการใช้รถเพื่อการผิดกฎหมายนะครับเป็นข้อยกเว้นที่กรมธรรม์ไม่คุ้มครอง เมื่อกรมธรรม์ประกันภัยไม่คุ้มครองนะครับบริษัทประกันภัยก็เลยไม่มีหน้าที่ในการที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยครับ
อ๋อ อืมค่ะคือต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าถ้าหากว่ารถคันนี้ที่มีประกันชั้น3เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะไม่ใช่ขนยาเสพติดเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมารับผิดชอบให้ทางน้องพลอยใช่ไหมคะท่านคณานุสรณ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่เสียตรงที่ว่าเป็นรถคนร้ายขนยาเสพติดเลยไม่เข้าเกณฑ์ใช่ไหมฮะเชิญท่านทนายธนวินเลยค่ะ
ครับ ครับ
ผมสอบถามนิดหนึ่งในเคสเนี้ยมันพอจะมีช่องทางที่จะจ่ายเป็นสินไหมประเภทอื่นไหมครับเพื่อบรรเทาความเสียหายให้กับทางผู้เสียหายเขาบ้าง
อืม
โดยหลักการมันจะมีการประกันมันจะมีค่าสินไหมทดแทนที่เป็นเอกเชียครับก็คือสินไหมแทนที่เป็นสินไหมกรุณานะครับ
ครับ
ซึ่งเท่าที่ผมทราบก็มีการพูดคุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วบริษัทประกันภัยเองก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับแต่ว่าคงไม่ใช่จ่ายทั้งจำนวนนะครับเป็นการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับความเสียหายจากที่เป็นความเสียหายหนักเนี่ยให้เบาลงนะครับแต่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม
ผมไม่ทราบจริงๆว่าเขาจะช่วยเหลืออย่างไรนะครับเพราะว่ามันไม่อยู่ในอำนาจของสำนักงานคปภ.ในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลครับ
อือฮึอือฮึ ค่ะเข้าใจเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ทุกบริษัทประกันภัยนะ
เหมือน
ไม่ใช่เป็นบางบริษัทนะฮะทุกบริษัทประกันภัยเหมือนกันหมดเลยนะถ้าเป็นรถที่กระทำผิดอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาจ่ายให้รถคู่กรณีได้ใช่ไหมคะค่ะคราวนี้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ
ในเรื่องนี้นะฮะทางท่านคณะสอนครับแสดงว่าพวกเราเนี่ยยังไงก็ควรทำประกันภัย ไว้ก่อนใช่ไหมฮะท่านนะคะแต่ถ้าเกิดไปเจอรถที่เขาขนยาเสพติดหรืออย่างนี้การทำประกันภัยนี่มีประโยชน์ไหมฮะ
ครับ โอเค กรณีนี้นะครับถ้าเกิดว่าอย่างรถคุณพลอยเนี่ยครับทำประกันภัยเอาไว้นะครับประเภทหนึ่งนะฮะเพราะเดิมทำประเภทหนึ่งไว้นะครับถ้าทำประเภทหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของคู่นี้จะทำผิดกฎหมายหรือไม่เลยนะครับคู่นี้เป็นใครก็ตามนะครับแต่เราเป็นผู้สุจริตเราไม่ใช้รถทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นประกันภัยประเภทหนึ่งจะคุ้มครองให้กับตัวคุณพลอยกับทรัพย์สินของคุณพลอยนะครับ
ค่ะ อือฮึ อ๋อ
คราวนี้เบื้องต้นนะครับทราบว่าประเภทหนึ่งนะไม่ได้ทำไว้นะครับก็อยากแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดในช่วงใดก็ตามถึงแม้ว่าเราไม่ใช้รถนะครับใช้รถน้อยมากนะครับ
เราก็ทำแต่มันขาดอืม อือฮึ
ประกันภัยที่ควรทำแล้วควรจะมีติดรถไว้อย่างน้อยนะครับก็น่าจะเป็นประเภท 2,000 หรือ 3 พลัสนะครับถึงแม้ทุนประกันภัยจะอยู่ประมาณสักแสนถึง200,000นะครับแต่ก็ยังมีการอุ่นใจได้ว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยประกันภัยจะเข้ามาดูแลตัวทรัพย์สินของคันที่ทำประกันภัยไว้ด้วยครับกรณีที่มีการเฉี่ยวชนกับยานพาหนะทางบกครับ
ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะอันนี้คือชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งทีนี้ผมนำเรียนอย่างนี้ครับถ้าเป็นชั้น3ประเภท3มันก็ยังคงเกิดปัญหาแบบนี้อีกเช่นเคยใช่ไหมครับท่าน
นะคะค่ะ
ถ้า3 พัด2 พัดนี่จ่ายหมดครับ
สามอย่างเดียวครับ
ถ้า 3นี่คืองี้ประเภทหนึ่งจะเป็น
สาม
all risk ที่คุ้มครองตัวบุคคลภายนอกนะครับคุ้มครองตัวรถยนต์แล้วก็รวมสูญหายไฟไหม้แล้วก็แนบท้ายนะครับประเภท
ครับ ครับ
อ๋อ
2เนี่ย
ค่ะ
จะคุ้มครองเหมือนประเภทหนึ่งทุกอย่างแต่ว่ารถเราซ่อมเองทั้งหมด
ครับ
นะครับแต่ว่ามีสูญหายไฟไหม้นะครับส่วนประเภท3เนี่ยจะคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกเท่านั้น
อือฮึ
นะครับทรัพย์สินที่เอาประกันภัยไว้เนี่ยไม่มีความคุ้มครองเพราะฉะนั้นขั้นต่ำๆที่ควรทำไว้นะครับจะ2 พัดหรือ3พัดก็ได้ครับเบี้ยประกันภัยไม่ได้แพงครับ
ค่ะ
6,000 7,000 นั่นเองครับ
ค่ะค่ะเอาละเข้าใจแล้วฉะนั้นในส่วนนี้ก็ฝากทางท่านคณานุสรณ์ด้วยนะฮะถ้าอย่างไรก็ฝากประสานกับทางบริษัทด้วยนะฮะว่า ในสิ่งที่ทางบริษัทอนุเคราะห์ได้นะฮะเราเข้าใจว่าไม่ได้อยู่ใน
ครับ
ครับ
ระเบียบแต่ว่าเผื่อทางบริษัทเขาอยากจะช่วยเหลือสงเคราะห์น้องเขานะคะแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะได้ไปซื้อประกันชั้นหนึ่งกับบริษัทนี้ต่อไปใช่ไหมน้องพลอย
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ
ครับคือเบื้องต้นนะครับ
พอจ่ายเสร็จก็ประเมินรถเลย
ได้ประสานไว้แล้วนะครับทางบริษัทเองก็ยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับทางวิริยะเองก็ยินดีจะช่วยเหลือครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะเอาละค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะทางบริษัทวิริยะแล้วก็ขอบคุณทางท่านคณานุสรณ์เที่ยงตระกูลผู้ช่วยเลขาธิการคปภ.ด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ให้เป็นความรู้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าเห็นว่าในทางตำรวจเนี่ยก็จะดำเนินการช่วยพวกเราด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเท่าที่คุยมา
ตำรวจว่าจะดำเนินการยังไงฮะ
มีการดำเนินเรื่องไปแล้วค่ะแต่ว่าระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวรอผลออกมาก่อนว่าเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งหนูกลับมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะถามท่านทนายธนวินนะน้องพลอยสามารถแจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่องกับโจรที่ขนยาเรียกค่าเสียหายอะไรได้บ้างไหมฮะ
ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า
อ๋อ
ในเคสนี้มันก็เป็นเรื่องของการละเมิดประเภทหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับ2เลยก็คือการที่คนร้ายเนี่ยมาขับรถชนเนี่ยก็อันเนื่องจากการหนีเจ้าหน้าที่
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นน่ะยังไงเราก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีไว้ก่อน
ค่ะอือฮึอ้าวน้องบอสฟังทั้งทางเจ้าหน้าที่คปภ.นะฮะฟังทั้งในส่วนท่านทนายแนะนำแล้วอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
นะครับ
ครับ
เข้าใจนะ
ครับเข้าใจครับ
<laughs> เข้าใจและทำใจนะฮะ
ครับ
คือในส่วนนี้ตำรวจเราก็ต้องรอเรื่องของคดีความนะฮะแต่เดี๋ยวทางบริษัทก็ลองไปคุยขอความกรุณาเขานะฮะเพิ่มเติมเรารู้ว่าในระเบียบไม่ได้มีนะฮะแต่ว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหเราเห็นความสำคัญของการทำประกันเพิ่มไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ
เพราะจริงๆคือ มันก็เป็น ที่ตัวเราด้วยถ้าเกิดเรามีประกันมันก็อาจจะมีไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการเคลมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าพลาดเองด้วย
ไม่เป็นไร
ถ้าหลังจากจบนี่ก็ทำเลยค่ะ
ทำเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ถ้าเกิดใครยังไม่ทำประกันนี่เหมือนเราโฆษณาให้เขาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่แต่จากประสบการณ์จริงนะฮะน้องพลอยอยากจะบอกยังไงพอเราเจอเหตุการณ์อึ้งอย่างนี้แล้ว
หนูก็ค่อนข้างตกใจด้วยค่ะก็คิดว่าถ้ามีประกันก็คงจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าทางที่ดีแบบเหมือนมี หน่วยงานอะไรก็ได้ที่รองรับตรงนี้เผื่อที่มันมีกรณีเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นอีกถ้าเกิดว่ามีตรงนี้ก็ดีค่ะ
ค่ะอย่างท่านทนายธนวินเป็นทนายเนี่ยเวลาเจอกรณีคดีอย่างนี้เนี่ยโอ้โหประกันภัยนี่สำคัญแค่ไหนคะ
ทุกอย่าง
โอ้ยคือประกันเนี่ยสำคัญมากสำคัญแบบที่สุดของที่สุดเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เพราะว่า คืออย่างนี้ยครับในกรณีที่เราไม่มีประกันเลยเนี่ยคำถามก็คือถ้าเราไปขับรถชนรถเบนซ์ S-Class อย่างเงี้ย คำถามคือกันชนเขาเท่าไหร่ไฟท้ายเขาเท่าไหร่
ขายรถเรายังไม่พอค่าซ่อมเขาใช่ไหมบางคนแซวอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นน่ะประกันเนี่ยอย่างโดยส่วนตัวผมอะรถใช้ไม่ใช้ผมมีประกันไว้ทุกคัน นะครับแล้วในอย่างเคสเนี้ยผมแนะนำนี้ว่า
ค่ะ
เราอาจจะต้องซ่อมกันก่อนแหละเพราะว่าเรารอคงไม่ไหวเก็บเอกสารทุกอย่างไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จค่าซ่อมภาพถ่าย
ค่ะ
ความเสียหายทุกอย่างก่อนซ่อมแล้วก็หลังซ่อมเก็บให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไปฟ้องเอากับคนร้ายใช่ไหมฮะ
นะครับ อย่างน้อยก็ต้องฝากไว้กับท่านคป
ตำรวจ <laughs> แล้วก็คปภ.
ค ปภใช่ครับ
นี่แอบถามนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บอกถ้าเกิดคนร้ายเขามีมรดกพวกที่ดงที่ดินอะไรเงี้ยเราไปฟ้องเอาทรัพย์สินเขามาชดเชยค่าซ่อมเราได้ไหมฮะ
ครับ ได้หมดแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องการชำระหนี้ตามกฎหมายหนี้ละเมิดตามกฎหมาย
ถ้าที่เขาไม่ถูกตำรวจยึดก่อนใช่ไหมครับว่าเอาเงินจากค้ายาไปหรือเปล่าฮะ
ถูกครับถูกครับ
ก็สุ่มเสี่ยงอีกใช่ไหมนะฮะถ้าเกิดเขาเอาเงินจากการค้ายาไปซื้อล่ะคะเรามีโอกาสไหมฮะ
ก็ จริงๆแล้วเอาไปซื้อเวลาสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการยึดอายัดขายทรัพย์เฉลี่ยทรัพย์กันออกมาอยู่ดี
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เขามีทรัพย์สินเถอะ
ค่ะ นะคะ
ครับ
แต่ถ้าเขามีทรัพย์สินก็ดีไปแต่ถ้าเขาไม่มีทรัพย์สินก็ขอให้เรามีประกันชั้นหนึ่งเอาไว้นะ เพื่อความปลอดภัยเอาละค่ะวันนี้นะต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนที่มาปรึกษารายการเราเพราะว่าตั้งแต่น้องแจ้งเรื่องมาทางรายการก็พยายามประสานงานนะฮะกับทางคปภ.นะฮะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ก็ชุลมุนกันเลยนะฮะกว่าจะได้คุยกันหน้าไมค์หรือแม้แต่ทางบริษัทประกันนะฮะเราก็ ขอเมตตากรุณาแต่ไม่ถึงอุเบกขานะฮะ <laughs> เราแค่ขอเมตตากรุณาให้ช่วยกันนะฮะอย่างน้อยก็คือผ่อนหนักให้เป็นเบานะแต่ว่ากฎระเบียบก็คือยังเป็นกฎระเบียบนะการช่วยเหลือของเราไม่ประสงค์จะทำผิดกฎหมายนะฮะทุกอย่างต้องอยู่บนกฎหมายกฎระเบียบนะฮะแต่ว่า
ครับ
มีตรงไหนที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูลกันได้เราก็จะประสานงานให้เนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณ น้องพลอยแล้วก็น้องบอสนะคะขอบคุณมากๆนะเพราะว่าเรื่องของน้องเขานอกจากขอความช่วยเหลือแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจคนอื่นๆได้ด้วยนะคะช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะเป็นเรื่องของนายประกัน
ครับ
ท่านทนายธนวินเคยประกันให้ใครหรือยังคะเป็นนายประกันบ้างหรือยังคะ
ไม่ครับชีวิตนี้
ไม่เหรอคะ
ไม่ครับ
มีคนเขาไปประกันนะฮะแล้วก็พลาดด้วยนะคะเพราะจะถูกยึดบ้านยึดรถนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันแน่นอนแต่ว่าวันนี้นะคะยังมีข่าวฝากดีๆมาบอกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเป็นข่าวฝากจากกรมที่ดินค่ะกรมที่ดินฝากข่าวประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้กันนะฮะก็เป็นเรื่องของการเปิดให้บริการค่ะ ที่ดินปันสุขเพื่อสังคมนะคะเน้นให้คำปรึกษานะคะแก้ปัญหาเรื่องของที่ดินสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในด้านการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมพบกันทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่สำนักงานที่ดินจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะโดยทางกรมที่ดินก็จะมีการไลฟ์สดนะคะทาง Facebook นะคะเป็นรายการที่ดินปันสุขตอบปัญหาพี่น้องประชาชนทุกวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนหรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ค่ะที่หมายเลข 021415555 นะคะและสำหรับประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่สำนักงานที่ดินก็ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live กันได้เลยนะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะมาติดตามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับสนามเป้าบรรเทาทุกข์กันต่อค่ะ เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ